เอาแต่เกิดมาเป็นคนนะมึงฟังกูนะ ที่หน้าไม่ต้องรู้ก็ได้ รู้สักอย่างเดียวรู้สักร่องอย่างพอเกิดมาเป็นคนจัดรู้อะไรรู้ผิดกับรู้ถูก รู้ตอนนี้ก็ถือว่าใจได้เราทำไอ้นี่ผิดนะอย่าทำนะไอ้นี่ถูกทำได้นะ ตอนนี้ก็พ่อมันจะไปจำที่หน้ามันเหนื่อยอยู่ นั่นกูเกิดมาเป็นคนกูมากลัวกูถือว่ากูเกิดมาในชีวิตกูถ้ากูไม่รวยก็ไม่ปลื้มแต่กูถือว่ากูทำดีไปทำดี กาตากูเพื่อนก็ตองกันกรักกูตองตัวเดียวนี่ไอ้เลยดีดี เป็นคนดีทำดีคิดดีแต่นี้ก็ถือว่าพอแล้ว อันนั้นไม่ต้องไปเน้นนักไม่ต้องไปเน้นนักเรื่องไรมันมาเกิน เชื่อแต่เกิดมาเป็นคนต่างที่ย้ายพระติดยากูถือว่าใจได้ ไอ้ได้ก็ย้ายพระติดยา นั่นย้ายพระติดยาเพื่อมึงฟังนะ สมมติว่ามึงอุบาทไปขึ้นเมียเพื่อนถึงเพื่อนยิงตายห้อง มาทำรอบอยู่ที่วัด ถึงทีนี้กูเป็นพระนักเทศ ก็มาบนกูไปเทศอ่านรอบมึง มึงลองคิดเลยไปถึงไอ้กูเทศโยโบอุบาทกูมาเทศได้ไหม นายปุ่นแก้วดีปะนูนดีปะนีดีเหยียดแหม่มเลยไปขึ้นเมียเพื่อนเพื่อนยิงตายห้อง ถึงประจันยายพระนักใจไง ยายพระนักใจ อันแต่ถ้าไปถึงกูหนังเทศตามความจริงอะ โยมเอ้ย จำไว้นะนี่ตัวอย่างของคุณอุบาทคือนายพูนแก้ว <laughs> ไปขึ้นเมียเพื่อนเพื่อนยิงตายโหงสมควรแล้ว กูตามมึงที่ว่าพี่น้องมึงไม่จัดกูปรัตมาจริงอะนะ อย่าไม่ได้เดินลบว่าเองเลย เพราะฉะนั้นจริงเกิดมาเป็นคนต่างที่ยายพระนักใจว้า กูไม่แข็งเลยกูตื้อว่ากูอยู่แบบบายๆนั่น อันมึงแข็งเกินไป คนเราแข็งอย่าถึงกับกันนั้น ใช่ไงพี่เบียร์โอ้แข็งไอ้เปรตนี่แข็งแรงป้าตุ้งเมียอยู่ตีเรา กางเกงในเมียอยู่ตีเราผุนแกไม่ทราบ ใจว่าแกไม่อ่านตกกางเกงในเมีย ร้านกู เราคนใจใจไอ้เปียกไปจะตกกางเกงในเมียกำเชื่อมตายห่า <laughs> อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่า เฉยเย็ดแม่กลางวันกางเกงในไม่อ่านทุกเดียว พอกลางคืนมุ่งไปจุกแต่ว่างกล้าไม่เรียกว่าแม่มึงเลย มึงปืนโรแล้วไม่รู้พวกกูยอบแล้ว <laughs> เปลือกไม่อ่านตุกแต่เนื้อมันกินโด มันกูจัดตายจึงเหยียดแม่เป็ด เว้นปี อุบาทไม่เคยเต่าก็แล้ว จริง ว่าเหนื่อย
พี่เปียกพี่ปุ่นแก้ว พี่พอจะพาผมไปนครกำแพงแก้วได้ไหม
ไอ้นี่กูไม่อ่านดับลง อันนี้เพราะว่ากูเตรียมเกิดมากูจะเกิดไปน้อยนี่
แล้วพี่เปียกอ่ะ
ไอ้เปียกไม่ต้องตามอันนี้บัวกูแล้ว อย่าไปไกลมึงว่าขนาดกูไปตุราชมันไปลงแก่ตายใครไอ้เปียก ใช่ไอ้เปียกแกมึงแกไปลงตุราชไม่ติลงตุราชมันติลงน้อยไหม มึงต้องยอมรับว่าที่จังหวัดปากใต้ใจก็พาโรงพยาบาลบ้าไปตั้งให้โบตุราช เพื่อเขาเช็คแล้วว่าอนาคตโบตุราชต้องมีคนบ้ามากเด็เพื่อน นั่นแล้วใจมึงไปลงสุราษฎร์กูจะคนสุราษฎร์นี่ไม่ลงเรือบ้านอยู่น้อยบ้านอยู่วี อยู่ไหนก็จะวีแล้วใจไปลงสุราษฎร์ล้านกูมาทำมันมาทำมาดูหน้าองค์ผู้ว่าแค่น้อยจ้าหลักรัง กามันว่านาเปียกนาเปียกมาเยี่ยมผมทีแต่ว่าวันนาเปียกกลับผมเจียกรถไอ้ กูคิดถึงล้าน อันไหนมารถไฟมารถไฟมารถไฟ อันไหนเก้มาเปือเก้มาเปือเอ็นก็เขียนสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกับกูลง พอกูลงถึงที่นี่กูเตียวว่าจ้าหลักรัง พระนูก็ติดขวนพระนี้ก็ติดกลองเตียวว่าแกกำไม่จะพบหาจ้าหลักรังกับกูตามเด็ก ว่าเบาจ้าหลักรังสุราษฎร์อยู่ไหนอ่ะ เหยียดแม่มันวันเลยตรงนี้มาพบไม่ลุงเตหน้าอยู่ตามนี้อันนี้ไม่ใช่สุราษฎร์ไอ้ร้อยปุ่นพิน แล้วเขียนมาแต่ว่าตานี้สุราษฎร์ดอ จอยลงแกตายกูกันแล้วกูตามแล้วกูว่าบ้าวนี่ลุงไปสุราษฎร์นี่ไปจากน้อย มาหาน่ะลุงรถเมล์จอดขึ้นมาแต่ว่ารถนั้นไปสุราษฎร์กับกูขึ้นพรำ เอ็นมันไกลเกินมามันยังไม่ถึงกับกูตามมีเจ้าวันหนังกูกลางกูไหวเจ้ารถนี้ไปไหนเหยียดแม่เทียนลงแล้ว มันว่าเพื่อมันว่ารถนี้ไปบ้านดอน แล้วมึงไปน้อยกูไปสุราษฎร์ มันพากูไปบ้านดอนบามา กันแล้วก็กูว่าจอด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 ไม่ไปละ ตีลงเปือ ให้รถมีจอดไม่ไปไหนขึ้นรถแล้วปุ่นพินกูเลย ก็พอรถมากูขึ้นปรามกูตามเด็กรถนี้ไปไหนเตียนเหยียดแม่มปนเลยมันว่าเพื่อไปตาข้าม ลงแกตายอง มึงไปน้อยกันแล้วขึ้นมาอยู่บนกวน กวนน้อยกวนลังตานี กวนลังตานี โรงพยาบาลบ้าเจอมัน ก็มาป้าไปไม่ก็มามัดไป บ้าไหมไม่บ้าก็ให้ไป นุกมึงว่าขึ้นมาอยู่โรงพยาบาลบ้าน อยู่ตั้งกี่ปี นั่น ปีตีที่มึงว่าหมอที่ให้กลับแล้วกูทำจนพ้น ปันรัว มึงว่าแกหน้าโรงพยาบาลมันมีสระน้ำ แมวโม่พลัดลงไปรำอยู่แมวแมวแมว คนบ้าต่างๆที่ปันคนนั้นแหละมึงว่าปล่อยให้แมวพลัดบ่อมายืนโอ้กันเกลียว โอ้จอยบ้าโอ้ อย่างเนื้อแต่กู เนื้อแต่กูไปอาเจียมากรองแมว หม้อดูยืนเล่หม้อว่าลุงนี้ต้องง่ายบาเด็ดขาด เพราะว่าอาการไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนก็โอ้แกช่วยนั่นเองก็ว่าเจ้าหม้อเรียกกูหม้อว่าลุง วันนี้จะอนุญาตให้ลุงกลับบ้านเป็นคนแรกเพราะลุงง่ายบาแล้ว กูดีใจว่าได้กลับบ้าน หม้อว่าแต่ก็ได้แดงความเสียใจว่าแมวที่ลุงช่วยเด็กว่าเราเคยตุบปลาไปเกว้นวันนี้แต่น้ำยาหนูตายแล้ว หมอว่ากูว่าผมนี่ทุบ แล้วหมอว่าตุบมันไร ไว้มันเปียกผมทุบไปตากแดด หมอว่าเพื่อหมอว่าอยู่โตแต่อย่างบ้าจังหูเลยแหมม เปรตกันแต่
พี่จะไปหรือไม่ไปผมไม่ว่าแต่วันนี้ผมต้องไปแล้ว
เดี๋ยวมึงไปมามึง ฮะมึงไปมาตายมึงมาตายไหม ไปกับคนฉลาดตายใจ เคยฉลาดกูเว้ย ฉลาดกันตาอาจารย์ที่ดี แต่มึงตามอาจารย์ที่ดีมึงรู้ว่ากูฉลาดนั่นนะ แต่ไม่อันอาจารย์ที่ดีต้นกู เด็กจันอาจารย์ที่ดี20 คนได้อาจารย์ที่ดีตามหนังเปรียบมันจะเคยตอบได้ทุกคน แกตามตอบยากไหมตอบยากแกตามว่าเพื่อใครกี้ใต้โต๊ะคุณครู โบนู้จะเคยตอบแต่กู มึงตอบเพื่อผมครับอย่าไปมึงกี้เอง คนเดินคำที่ตอบ มาเดี๋ยวนี้ ไปคนฉลาดไม่ตายฉลาดกันฉลาดกันเอาแต่ว่ามึงฉลาดวันนี้ นะมึงลอกกูที่ฮะแต่ว่ามึงลอกได้กูปล่อยลอกเพื่อนี่กูกำลังยืน แต่มึงเก่งจริงมึงลอกไอ้กูหนังนั่นแหละกูปล่อย ลอกไอ้มึงหนัง เปลี่ยนที่ตาเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนเป็นลอกไอ้ยืน อ๋อแต่ว่าลอกไอ้ยืนลอกได้ใช่ไหมลอกได้แน่นะแน่ก็กูหนังเดี๋ยวเลยอันนั้นเหยียดแม่เปเลว ไหวไร มาเหยียดไปอะโลกู
ว่าตัดสินใจว่าต้องไป วันนี้เพื่อเสียงดวง ว่าตัดสินใจว่าต้องไปเพื่อเสียงดวง ไม่เป็นห่วงในชีวิต แม้จะผิดเสียง ไม่เกรงกลัวถึงตัวลูกจะตายจะตั้งนิยายแล้วยกอีกจาก ก็นำมาควักแหวนแหวน ว่าตั้งนิยายยกอีกจาก แล้วนำมาควักแหวนแหวน ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้ผมจะนำสายตาท่านผู้ชมให้มาพบกับนครลับโลกัน ซึ่งเป็นนครของยักษ์นิลการ ยักษ์นิลการมีลูกสองคนนั่นคือชานทมินกับกินนรี แต่บัดนี้กินนรีลูกสาวของจอมยักษ์ ได้ล้มป่วยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปหลายวันแล้ว วันนี้ยักษ์นิลการ ได้เรียกลูกชายเข้ามาเพื่อหาตังค์ช่วยลูกสาวที่กำลังป่วย อะไรจะเกิดขึ้นที่นี่ติดตามต่อมา ว่ารับโลกกันเมืองมา นี่คือติลตาน ว่ารับโลกกันเมืองมันติลตาน คนรู้จักกูใจดำมากิด นิลการตัวกูผู้มีฤทธิ์ ทั้งแปดทิศมาทยบกับจอมยักษ์ ตั้งอินพรหมยมนาทุนาคราช แคดขยาดไม่ไกลกล้ามางานกัน ต้องคมหัวข้ามาทว่ามีปะ จนชื่อยักษ์ระบือหนุ่ยนาคนตื้อยศ แต่กลับมีปัญหาในกรณีจะแล้วหนุ่ย แต่กลับมีปัญหาหน่อยนะในกรณี กินนารีลูกสาวจะกมาลับละ นิลการมองลูกสาวแล้วเศร้าใจ เรียกลูกชายจันทมินเพื่องาตังช่วยกินนารี
ชานตมินลูก บัดนี้แกก็ได้มองเห็นแล้วว่าน้องของแกนั้นได้ล้มป่วยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรามาปีกว่าแล้ว อาการของน้องมึงมันคนนอนหลับแต่ไม่ใช่คนนอนหลับ อาการน้องมึงมันคนป่วยแต่ไม่ใช่คนป่วย เพียงแต่ว่าน้องมึงนอนหลับไปแล้ว มันไม่ยอมตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่า ไม่ยอมตื่นขึ้นมาทานข้าว
ผมว่าการที่น้องนอนหลับไม่ตื่นแบบนี้ดีอะพ่อ
ดียังไง
ไม่เปลืองโกเต็กกับยาสีควัน
ไอ้ยัดแม่ น้องมึงนอนหลับจนหลังจะเน่าแล้วมึงมีอารมณ์ขันกูกระทืบตายผม มึงรู้หรือเปล่าว่าการที่น้องมึงนอนหลับไปนานๆมันอาจจะตายขึ้นมาจริงๆก็ได้
เนี่ยผมจะทำยังไงพ่อผมไม่ใช่หมอ
มึงฟังนะ ตามตำราของชาวยักษ์เขาบอกเอาไว้ ถ้าหากไปพบเห็นยักษ์ตนใดที่มีอาการเหมือนกับน้องมึงที่เป็นอยู่เนี่ย จะต้องไปหาเลือดมนุษย์สาวบริสุทธิ์มาให้ดื่ม และน้องมึงก็จะหายเป็นปกติเลือดมนุษย์สาวบริสุทธิ์ใช่
มันน่ายากอะพ่อ
มึงรู้ได้ยังไง
เด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่ไม่ไปโรงเรียนอาจจะล่องเหลืออยู่บ้าง แต่เด็กที่พ่อแม่ส่งมาอยู่ตามหอพักไปอยู่ตามโรงเรียนรอดยากเว้ย
มึงรู้ได้ยังไง
เป็นความจริงอะพ่อพ่อตามไปดูมั่งถ้าอย่าถือตั้งแต่รถ อย่าถือตั้งแต่โทรศัพท์ เสาร์อาทิตย์ลูกบอกว่ามาไม่ได้เรียนพิเศษพิเศษเปรตอะไรตามไปดู
มันอยู่ไหน
โลตัส โลตัสบิ๊กซีจางอาเตยไปอยู่กันแจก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  กลางค่ำกลางคืนไม่ใช่มันหลับไม่ใช่มันนอน
มันทำอะไร
ดูไปอยู่โอทู <laughs> ไปอยู่คนจ้างงานไปอยู่ใจกาเกียงดาว ดึกดึกเดินเดินไม่ใช่มันหลับไม่ใช่มันนอนตีหนึ่งตีสองเที่ยวเป็นคู่เป็นคู่ มันทำเปรตอะไรพ่อแต่มันไม่
กันมึงไม่ต้องไปเสือก ลูกชาวบ้าน เด็กบริสุทธิ์พ่อได้ทำหนังสือขอไปแล้ว
ลูกใครอะพ่อ
ลูกของกษัตริย์เรืองเด่น เป็นผู้หญิงสาวสวยแล้วก็บริสุทธิ์
พ่อต้องการเอาเลือดมาให้น้องดื่ม
ใช่
พ่อ ผม พ่อฟังผมหน่อย การที่พ่อทำแบบนี้ผมไม่เห็นด้วย พ่ออย่าลืมว่าการที่พ่อเอาลูกคนอื่นมาฆ่าแล้วสังเวยลูกพ่อให้รอดแต่ลูกเพื่อนตาย ทำไมพ่อไม่คิดว่าเขามีหัวใจเหมือนพ่อ เขาร้องไห้เหมือนกับพ่อก็เสียใจเหมือนกับพ่อ แล้วทำไมพ่อต้องทำแบบนี้
มึงฟังนะ ใครบอกมึงกูจะฆ่าเขาอ่ะ
อ้าวแล้วพ่อจะทำยังไง
มึงฟัง หลังจากที่ได้ตัวผู้หญิงคนนี้มาเรียบร้อยนะพ่อจะกรีดเอาเลือดนิดเดียวเท่านั้นให้น้องมึงดื่ม
อ๋อเข้าใจแล้ว พอได้เลือดเสร็จพ่อส่งเธอกลับ
ส่งกลับไอ้โง่
แล้วพ่อจะพาไปไหน
ทำเจ้าสาว
ทำเจ้าสาว
เออ
โอ้โหพ่อใจดีเหลือเกิน พ่อก็รู้ว่าลูกพ่อตั้งแต่โตเป็นหนุ่มเนี่ยไม่เคยได้เป่งใครเลย ชักแต่ว่าวจนเข็ดมือไปแล้ว วันนี้พ่อเจ้าสาวมาให้ผม ดีใจมากขอบใจพ่อเอ้ย มึงไม่ต้องดีใจไม่ต้องปัดปัดไอ้แม่ แค่บอกกูจะพามาทำเจ้าสาวมึงอ่ะอ้าว นี่เจ้าสาวใครเจ้าสาวกูเอง ชิบหายแล้ว เราแต่จะดีใจนึกว่าพาไม่ลูก พาเมาเองกันแล้วแกตายโหงแล้วยังอาจ หน้าที่ของมึงดูแลน้องมึงก่อนที่กูจะกลับมา วันนี้พอจะเดินทางไปเมืองมนุษย์ มึงอย่าลืมว่าตอนนี้ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นมามากมาย นะ โดยเฉพาะตอนนี้เราคือประเทศผู้ค้าน้ำมัน มึงอย่าลืมว่าบัดนี้ราคาน้ำมันได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลก แต่ประชาชนก็ไม่รู้หรอกว่า ราคาน้ำมันที่ตลาดโลกมันไม่แพงอย่างที่คิดหรอก แต่ที่มันแพงแพงเพราะอะไร แพงเพราะนักการเมืองอุบาทของมันนั่นแหละ ที่มันได้เอา ตลาดเอาไอ้ปตท. เอาไอ้บริษัทน้ำมันเข้าไปสู่ตลาดหุ้น เข้าไปแปรเป็น รัฐวิสาหกิจ ในที่สุดน้ำมันก็เลยแพงเกือบตายโหง เพราะฉะนั้นเป็นเพราะนักการเมืองของมันไม่ใช่เป็นเพราะตลาดน้ำมัน ไม่ใช่เป็นเพราะประเทศผู้ผลิตน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่เข้าใจตรงนี้ ความเดือดร้อนมันถึงได้เกิดขึ้นแต่ลูกอย่าลืม ว่าน้ำมันต่อไปไม่เกิน3 ปีมันจะหมดแล้ว ต่อไปนี้ มันในเมื่อน้ำมันหมด เราจะกินอะไร เพราะบ้านเราข้าวก็ปลูกไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อจะไปร่วมกับ7 ชาติ ไปร่วมกับ7 ชาติในการที่จะไปเป็นเจ้าของเขาพระวิหาร และพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เพราะตรงนี้มันเต็มไปด้วยก๊าซธรรมชาติและน้ำมันเต็มไปหมด ต้องหาทางแก้ไขไว้ก่อนเพราะฉะนั้นพ่อจะเดินทางไปที่นั่นด้วย ไปพบนายสมัคร พ่อจะเดินทางไปที่นั่น พ่อจะไปเมืองมนุษย์ใช่ พ่อจะไปไหนไปประเทศไทย อย่าไปนะพ่อนะ พ่อไปไหนผมไม่ห้ามแต่อย่าไปประเทศไทยเด็ดขาด ทำไมอ่ะมันเกลียดพ่อ มันเจอพ่อที่ไหนมันเอาพ่อตายที่นั่น เรื่องอะไรอ่ะพ่ออย่าลืมนะ เมื่อวันที่23 ธันวาคม พ.ศ. 2547พ่ออย่าลืมว่าพ่อไปสร้างความเดือดร้อน6 จังหวัดตายเป็นแสนพ่อลืมแล้วเหรอเรื่องอะไรก็เรื่องคลื่นยักษ์ไงไอ้คนละเรื่องกัน
เมื่อตั้งจัดมันเสด็จจากปราสาท จอมมารมาจีบจุด บัดนี้มาหยุดนะ มันยำเท้าออกนอกเพียงใจมุ่งไปกำแพงแก้ว
ท่านผู้ชมครับ
บัดนี้ข่าวการเดินทางมารับตัวเจ้าหญิงพิกุลทอง ของยักษ์นิลกาฬ มันได้แพร่สะพัดไปทั่ว ทันทีที่พี่น้องทราบข่าว ว่ายักษ์จะเดินทางมารับตัวเจ้าหญิง พี่น้องต่างก็หวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าออกไปทำมาหากิน ท่านอาจารย์เนรประนักแห่งนี้ ท่านได้เป็นห่วงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ท่านจึงได้เรียกบรรดาสานุศิษย์ มาพร้อมหน้า กันตรงนี้ เพื่อแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ เมื่อลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมาพร้อมหน้าที่นี่แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ติดตามรายละเอียดของนิยายต่อมาครับ ว่าจะกล่าวตรงมิตรหน่วยนาทิตาตา ตื่นแต่เช้าจากนอน และพอมานั่งตอนติด จงใจวิจารณญาณ นาหนุ่ยนาด้านความคิดอย่าลงผิดไปทางขวา ในเรื่องของอบายมุข จึงมีทรัพย์นับเนืองแน่นแสนขนาดนับ แต่ผลลัพธ์คือความตาย คนเราก็ไม่มีทุกข์ ทำจิตให้ว่างคือหนทางที่ดับทุกข์ นั่นคือทุกข์ทางใจแล้วยามมาเราไม่คิด ว่าเชื่อธรรมะและของพระองค์ แล้วที่ท่านทรงบัญญัติ ว่าเจตมาของพระองค์ทรงบัญญัติผู้ที่ปฏิบัติได้ ก็คงจะไม่ทำผิด เพราะคนที่มีความรู้เปรียบเสมือนงูที่มีพิษ พวกทุจริตก็มิกล้าหนุ่ยหน้ามาดู
นี่ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พอได้เรียกพวกเธอจึงเป็นบรรดาลูกศิษย์ทุกคนขึ้นมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ตรงนี้
ลูกขอกราบนมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
แวดดีตรง ครับนมัสการท่านอาจารย์เจริญพรยอดต้องครับ
อย่าไม่ลักโลด